ณ สถูปแห่งการแสดงอาทิตตปริยายสูตร คยาศีสะค่ะ ในถิ่นนี้มีการจำลองรอยพระบาทเอาไว้ ยาวนานแล้วค่ะ เราได้มาถวายความนอบน้อมในถิ่นอันประเสริฐนี้ ด้วยการถวายผ้าสามผืน อันเป็นสีทองทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ได้ร่วมกันเจริญกุศลมา โดยเฉพาะผ้าอีกสองผืนนั้น คุณนิดเลี้ยวสมบูรณ์ได้ทำใช้ด้วยการสอยด้วยมือนะคะ จัดประดับตกแต่ง ก็ขอเราทั้งหลายได้ร่วมกันอนุโมทนาในมหากุศลของเธอนะคะ ที่มีจิตโสมนัสยินดีโดยยิ่ง ใช้เวลาในการทำค่อนข้างมาก และสละทรัพย์ในการเย็บทั้งหลายค่อนข้างมากค่ะ ด้วยอาทิตตปริยายสูตร อันเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการที่พระพุทธเจ้านั้นทรงแสดงอายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหก ผัสสะหก วิญญาณหก เวทนาหก ว่าเป็นของร้อน ซึ่งในที่นี้ก็คือทรงแสดงทุกขอริยสัจที่ทนไม่ได้นะคะ ว่าเป็นสิ่งที่เป็นของร้อนทั้งสิ้น จงจึงทรงให้เรานั้นพิจารณาโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาค่ะนะคะ และเมื่อพิจารณาแล้วก็จะเกิดนิพพิทาวิราคะ อันเป็นปัจจัยให้เข้าถึงมรรคและผลโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านนะคะ ผู้ร่วมเจริญกุศลทุกๆท่านนะคะ นี่ค่ะคือคุณนิดเลี้ยวสมบูรณ์ที่ได้ร่วมกระทำกิจในการดูแลผ้าสองผืนในที่นี้ร่วมกันค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุในทุกๆท่านที่ได้ร่วมมาศึกษาพระสัทธรรมร่วมกัน และจะปฏิบัติกิจในการสาธยายอาทิตตปริยายสูตร รวมทั้งเจริญสมถะและวิปัสสนา ส่วนอธิศีลนั้นเราได้สมาทานกันแล้วใช่ไหมแม่ส้ม
สมาทานแล้วเจ้าค่ะ
อ่า แล้วก็เราก็ได้เจริญพรหมวิหารกันมานะคะ รวมทั้งการปัจเจเวกในเรื่องของปัจจัยสี่กันแล้ว ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดในโลกสาม ผู้ทรงมากระทำกิจเกื้อกูล พระสาวกผู้เป็นเอตทัคคะที่มีบริวารมากค่ะ นั้นก็คืออุรุเวลกัสสปะนั่นเอง พร้อมทั้ง เอ่อ ขยะ ขยะกัสสปะ แล้วก็ นัตถิกัสสปะ ซึ่งเป็นน้องชายคนที่สอง ส่วนขยา กัสสปะนั้นเป็นน้องชายคนที่สาม ท่านอุรุเวลกัสสปะนั้นเป็นผู้ที่มีเอตทัคคะในเรื่องของมีบริวารมาก คือมีบริวารถึงห้าร้อยท่านค่ะ นะคะ ส่วนอีกสองท่านมีบริวารคนละสองร้อยห้าสิบ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์กันไปหมดแล้ว เราทั้งหลายขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์อันประเสริฐทั้งสิ้นด้วยเสียงกล่าวพระพุทธเจ้าค่ะ